สวัสดีครับ พบกับผมนายสาธิตบุญยฤทธิ์ณอาคาร หนึ่งร้อย ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับสำหรับวันนี้ขอต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่วันนอนหลับโลกนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสำคัญมากๆเลย ถ้าเราพูดถึงการนอนใช่ไหมครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องหลับอยู่แล้วอ่าแล้วก็ต้องพักผ่อนอย่างน้อย แปด ชั่วโมงด้วย ถ้าใครที่นอนไม่พอนะครับ ก็จะมีอาการง่วงเหงาหาวนอนใช่ไหมแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ตรงกับวันที่ ห้า มีนาคมนะครับ ซึ่งเราจะจัดงานกันตั้งแต่วันที่ สาม สี่ ห้า นะครับ มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งภายในงานก็จะมีโอ้โหความรู้นะครับมากมายเลยทีเดียวสำหรับประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ให้มาได้เรียนรู้แลกเปลี่ยนกัน ซึ่งในวันนี้นะครับ เราก็จะได้นำทุกท่านนะครับ เข้าสู่บรรยากาศของงานด้วย และที่สำคัญครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เราจึงจัดการนำเสนอนะครับ ในรูปแบบของออนไลน์ ภายในงานจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับเอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผมเองก็ได้มาอยู่กับผู้ชำนาญการเลยนะ ในการตรวจการนอนนะครับ พี่เอื้อมพรนั่นเอง เดี๋ยวเราให้พี่เขาแนะนำตัวสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ สวัสดีครับพี่เอื้อมพร
ค่ะ
ครับ ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อเอื้อมพรโคชไลนะคะนักเป็นนักตรวจการนอนหลับระดับชำนาญการค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์นิทรารักษ์ศิริราชค่ะ
ครับผมทราบมาว่าวันนี้นะครับ ตรงกับวันนอนหลับโลกด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าเอ๊ะวันนอนหลับโลกเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้างครับ อยากให้คุณพี่เอื้อมพรเล่าให้ฟังนิดนึง
ได้ค่ะสำหรับวันนอนหลับโลกนะคะ จะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ในวันศุกร์ที่สองของเดือนมีนาคมค่ะสำหรับปีนี้นะคะโรงพยาบาลศิริราชค่ะ จัดนิทรรศการนะคะ ในวันที่ สามถึงห้า มีนานะคะค่ะ แล้วก็จะมี Facebook Live ของอาจารย์ต่างๆ จากสหสาขาวิชาชีพนะคะ มาให้ความรู้กับประชาชนนะคะ ในวันที่ ห้า มีนาค่ะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึงเที่ยงนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจศิริราช Sleep Center ค่ะ ปีนี้นะคะ วันนอนหลับโลกมีคำขวัญด้วย
อ๋อ
นะคะอ่าเป็นคำขวัญว่าหลับตื่นให้เป็นเวลาสุขภาพดีกว่าในอนาคตค่ะ
เรียกว่าเป็นการสนับสนุนให้เห็นถึงความสำคัญของการนอนนะครับ
ใช่
เพื่อที่จะได้มีสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
และถ้าใครสะดวกนะครับ หรือเดินทางผ่านไปผ่านมาแถวนี้ ก็สามารถแวะมาได้ที่โถง หนึ่งร้อย ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ หรือติดตามทาง Facebook Live นั่นเองอ่ะทีนี้ผมได้ยินชื่อศูนย์นิทรรักษ์นะครับ อยากให้คุณพี่เอื้อมพรช่วยเล่านิดนึงว่าเอ๊ะทางศูนย์นิทรรักษ์เนี่ยให้บริการด้านใดบ้างครับ
ค่ะสำหรับศูนย์นิทรารักษ์นะคะ จัดตั้งขึ้นมานะคะ ภายใต้การดูแลของสำนักงานผู้อำนวยการนะคะ โรงพยาบาลศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลค่ะ ภายใต้การนำของท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วัฒนชัย โชตินัยวัตรกุลนะคะ ท่านเป็นประธานศูนย์นิทรารักษ์ค่ะ แล้วก็มีอาจารย์แพทย์ประจำสองท่านนะคะ คือท่านอาจารย์สลินรุ่งมณี และก็ท่านอาจารย์ชวนนท์พิมลศรีค่ะ เรานะคะมีนักตรวจการนอนหลับนะคะ ที่คอยให้ความรู้ให้คำแนะนำกับประชาชนผู้ที่มีความผิดปกติในด้านการนอนนะคะจำนวน แปด ท่านนะคะ แล้วก็มีทีมพยาบาลสำหรับ บริการทางด้านคลินิกตรวจการนอนหลับด้วยนะคะสำหรับคลินิกตรวจการนอนหลับนะคะ มีบริการทุกวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกานะคะ ของวันจันทร์ค่ะ ประชาชนหรือว่าท่านผู้สนใจนะคะ หรือว่าต้องการโทรปรึกษานะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สาม หก ค่ะ
ครับผมก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทุกคำถามเลยทางทีมงานของศูนย์นิทรรักษ์นะครับยินดีให้คำตอบแล้วก็ใครที่สงสัยใช่ไหมเอ๊ะเรามีปัญหาเรื่องการนอนหรือเปล่านอนกรนหรือว่าหยุดหายใจระหว่างที่นอนหลับนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า ขั้นตอนในการเตรียมตัวหรือว่าขั้นตอนในการตรวจการนอนเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และจุดแรกนะครับที่เราจะมาพบกันนะครับก็คือจุดของ Sleep Hygiene นั่นเองมันคืออะไรยังไงเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปรู้ว่า Sleep Hygiene คืออะไรนะครับเราไปรู้จักกับผู้ชำนาญการด้านตรวจการนอนอีกท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวเองเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมธวัชชัยแพนอุชวรรณนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจการนอนหลับนะครับ อยู่ที่ศูนย์นิทรรักษ์ศิริราชนะครับผม ครับ
ครับได้ยินคำว่า Sleep Hygiene มันคืออะไรก่อนดีกว่าอ่า
คือมันก็คือการนอนที่ถูกวิธีนั่นแหละการนอนที่ดีนะครับผม
อ๋อ
คือการนอนเนี่ยต้องมีทั้งคุณภาพแล้วก็ปริมาณเนาะไม่ใช่นอนเยอะ แต่ก็ยังง่วงอะไรเงี้ยมันมันก็ไม่ดีหรือนอนไม่ค่อยหลับหลับตื่นตื่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อเรียกเรียกได้ว่านอนนานนอนเยอะแต่ไม่มีคุณภาพก็ได้
ใช่
อ๋อ
บางคนนอนนอนเข้านอนแต่หัวค่ำตื่นสายแต่ก็ยังง่วงอันเนี้ยคือต้องมาตรวจแล้วต้องมาเช็คแล้วนะครับ
ครับ อ๋ออาการเบื้องต้นที่จะสังเกตว่าการนอนของเราเนี่ยไม่มีคุณภาพเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
อันดับแรกคือเรา รู้สึกไม่สดชื่นตอนกลางวัน นะครับ อันนี้คือตัวหลักเลยนะฮะยิ่งถ้าบางคนขับรถอาจจะมีอาการหลับในอันนี้อันตรายนะครับเนาะถ้าอย่างที่สังเกตได้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีคนนอนด้วยเนาะปกติมีคนนอนด้วยป่ะครับ
อ่าอันนี้มีหลายคนเลยครับ
โอเค ถ้ามีคนนอนด้วยเนี่ย เขาเพื่อนอ่ะให้เพื่อนอ่ะสังเกตว่าเรามีการกรนแล้วก็
อ๋อ
เสียงกรนนั้นเงียบเป็นช่วงๆหรือเปล่าอันนั้นถือว่ามีโอกาสและที่จะมีการอุดกั้นของทางเดินหายใจขณะหลับซึ่งก็นำไปสู่ภาวะโรคอื่นๆอีกมากมาย
ครับผม
นะซึ่งซึ่ง ต้องมาตรวจ sleep test ถึงจะรู้
อ๋อ ก็คือถ้าใครที่มีอาการง่วงบ่อยๆ
ใช
ผล็อยห่ลับหรืออ่า
ใช่
นอนเท่าไรก็รู้สึกว่านอนไม่เต็มอิ่ม
ใช่
ควรที่จะมาทำการตรวจการนอน
ตรวจสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับ
อันนี้ถ้าเราตรวจแล้วเนี่ยก็ต้องรอการวินิจฉัยนานไหมครับ
เนาะ อ่าประมาณประมาณไม่เกินหนึ่งเดือน
อื
นะครับเนาะ
ม
นะครับก็สามารถที่จะ ทำการรักษาต่อได้เลยนะครับที่ศูนย์นิทรรักษ์นะครับมีแพทย์ประจำ เกี่ยวกับ sleep นะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางเฉพาะทางด้าน sleep อยู่แล้ว หมดห่วงครับคือถ้ามาใช้บริการตรงนี้หมดห่วงเลยที่เดียวจบ one stop service นะครับผม
ครับ
ยินดีให้บริการ ครับ
ก็เรียกได้ว่าใครนะครับที่รู้สึกไม่ไม่สดชื่น ไม่กระปรี้กระเปร่า นอนเท่าไรก็รู้สึกว่านอนไม่เต็มอิ่ม ติดต่อที่นี่ได้เลย
ได้เลยครับผม
นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ สักครู่นี้นะครับจะได้ยินคำคำหนึ่งครับที่บ่อยมากๆเลยนั่นก็คือคำว่านอนกรนนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมารู้จักกับคำว่านอนกรนกันว่าเจ้านอนกรนเนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ และมีผลกระทบต่อสุขภาพเรามากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับคุณกุสุมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะชื่อกุสุมานะคะ นามสกุลมามณีค่ะ เป็นนักตรวจการนอนหลับของศูนย์วิทยารักษ์ค่ะ
ครับคุณกุสุมาครับการนอนกรนนี่เป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
การนอนกรนใช่ไหมคะ อาการของการนอนกรนก็คือการที่เราหลับสนิทแล้วกล้ามเนื้อที่บริเวณช่องคอของเราอะค่ะ หรือว่าช่องช่องปากเนี่ยเกิดการหย่อนนะคะ
อื
เกิดการหย่อนแล้วก็ไปอุดกั้นทางเดินหายใจเราทำให้เราอะหายใจไม่สะดวก
ม
หมายถึงว่าอากาศอะไม่สามารถเดินทางได้สะดวกไปถึงหลอดลมแล้วก็ปอดอะค่ะ
ทำให้เราหายใจได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพที่ดีอืม
ใช่ ใช่การทำการที่เป็นแบบนี้เนี่ยจะส่งผลให้ออกซิเจนในร่างกายของเราอะลดลงเนื่องจากทางเดินหายใจอะมันแคบลงไปค่ะมันก็เลยเกิดอ่าภาวะของเรื่องของการกรนขึ้นมา
อ๋อนี่ที่ที่เป็นสาเหตุที่บอกว่าทำให้เรารู้สึกนอนไม่เต็มอิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วการนอนกรนเนี่ยก็จะส่งผลเป็นปัจจัยหลักๆเลยที่ทำให้เกิดการอ่าโรคของเรื่องของการหยุดหายใจขณะหลับ
อืม
นะคะใช่ก็ซึ่งโรคนี้เขาเรียกว่าโรค
เอ๊ะ
โอ เอส เอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ โอ เอส เอ คืออะไรอะครับผมไม่ค่อยมีความรู้เลย
ไม่ค่อยมีความรู้ใช่ไหมคะ โอ เอส เอ ก็คือโรคที่เกี่ยวกับอ่าทางเดินหายใจส่วนบนที่มันมันถูกแคบลงเนี่ยแหละค่ะมันอ่ามันเกิดการตีบลง
อื
อากาศมันเข้าไปไม่ได้ก็จะเกิดภาวะหยุดหายใจเขาเรียกว่าหยุดหายใจอ่าขณะอุดกั้นนะคะ
ม
มันก็จะทำให้เกิดเสียงกรน เนื่องจากสมองเราก็จะต้องส่งผลให้เราตื่นขึ้นมา
อ๋อ
อา เพื่อเกิดการหายใจนั่นเอง
ก็คือเป็นกลไกในการป้องกันตัวเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในการเอาชีวิตรอดของร่างกาย
ใช่ค่ะ
อืม
มันก็จะเกิดกะ เกิดร่วมด้วยกับเสียงกรนเป็นส่วนใหญ่ อา
ซึ่งสาเหตุหลักๆนี่มาจากอะไรอะครับ
สาเหตุหลัก ๆ ใช่ไหมคะ ก็เกิดจากการนอนที่ไม่ดีนี่แหละค่ะ อา อ่า ลักษณะง่าย ๆ ของคนที่นอนไม่ดีนะคะ ก็คือเรานอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ใช่ไหมคะ
อืม
ง่วงกลางวัน
ครับ
อา มีผลเสียเยอะเลย อย่างเช่น อาจจะส่งผลในเรื่องของอุบัติเหตุ อา
อืม ครับผม
แล้วก็ทำให้กระบวนการคุณภาพชีวิตอะมันลดลง อา มันทำให้ร่างกายเราอะแปรปรวน
อืม
อา อาจจะส่งผลในเรื่องของปัจจัย ส ความเสี่ยงอื่นด้วย อย่างเช่น พวก อ่า โรคเลือดสมอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นไปได้ค่ะ
ครับผม เอ๊ะผมเคยได้ยินโรคโรคหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องหรือเปล่า โรคไหลตายครับ อา อันนี้คือถ้าเกิดเราอุดกั้นนานๆเนี่ย ทำให้เราไหลตายได้ไหมครับ ที่นอนหลับไปแล้วเสียชีวิตไปเฉยๆเลย
มันอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งค่ะที่ส่งผลทำให้
อ๋อเป็น
อ่า หัวใจทำงานหนัก อา แล้วอาจจะเกิดในโรค เรื่องของภาวะของหัวใจวายเฉียบพลันได้
อ๋อครับผม
ใช่ค่ะ
มีปัจจัยอื่นๆไหมครับ เช่นพวกอายุหรืออะไรอย่างงี้
ก็มีส่วนสำคัญค่ะที่ทำให้ ทำให้การนอนของเราไม่ดี อาอายุเยอะขึ้น
ครับ
การนอนเราอาจจะลดลง ตื่นบ่ ตื่นง่าย ตื่นบ่อยขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้เราพอจะมีวิธีการรักษา อ่า โอ เอส เอ เนี่ยยังไงบ้างเอ่ย
นะ การรักษานะคะก็ขึ้นอยู่กับแต่ อ่า แต่ละบุคคลเนาะ ผู้ป่วยแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีการรักษาที่แตกต่างกัน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะว่าเขาจะให้ ให้การรักษาในทางไหนเนาะ สิ่งที่เราเห็นชัด
อืม
ๆ เลยการรักษาก็จะมีเรื่องของการใช้เครื่องอัดอากาศแรงดันบวก หรือเรียกว่า ซีแพป นะคะ หรือว่าการผ่าตัด แล้วก็การใส่ฟันค่ะ หรือว่า อ่า อุปกรณ์ทางช่องปากค่ะ
ซึ่งตรงนี้นี่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ
ใช่ค่ะ
โอ เอส เอ หรือโรค อ่า ภาวะ
หยุดหายใจ
หยุดหายใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเรานะครับใส่ใจสังเกตหรือให้คนที่อยู่ด้วยกันช่วยกันสังเกตนะครับ
ค่ะ ใช
ว่าเรามี่ภาวะนอนกรนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็จะสามารถช่วยเหลือหรือว่าแก้ไขได้ดี
ใช่
ยิ่ง ยิ่งเจอเร็วก็ยิ่งดีใช่ไหมครับ
ยิ่งดีถูกต้องค่ะคุณภาพการนอนดีก็เป็นส่วนสำคัญ
อ่า
ใช่ค่ะ
เอาละครับ คุณกุสุมามีอะไรจะฝากกับทุกท่านที่ชมไลฟ์ของเราอยู่ตอนนี้ไหมครับ
อืม ตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวจะมีแนะนำนะคะในเรื่องของว่าถ้าผู้ที่สนใจที่จะมาตรวจการนอนหลับ เรามีตรวจการนอนหลับประเภทไหนบ้างนะคะ ตรวจแบบไหนบ้าง เดี๋ยวจะมีพี่ ๆ มาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณคุณกุสุมามากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สุดยอดมากๆเลยนะครับ กับความรู้ที่ได้รับชมกันไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้นะครับ โอ้ จนผมเริ่มรู้สึกว่าจะต้องไปตรวจบ้างแล้วแหละนะ การนอนเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองนอนกรนหรือเปล่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะตรวจการนอนเนี่ย จะต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปพบกับคำตอบนี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเดี๋ยวแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อกนกวรรณแก้วพวงนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ เป็นผู้ช่วยพยาบาลประจำศูนย์นิทรรักษ์ศิริราชค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกพี่แอนแล้วกันนะครับพี่แอนครับเดี๋ยวช่วยเล่าให้ให้ผมฟังหน่อยว่า
ได้ค่ะ
เอ๊ะ ถ้าเกิดผมสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจการนอนเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้าง มันมีอะไรบ้าง มีกี่ขั้นตอนทำนองเนี้ยครับ
ค่ะ อ่า การตรวจการนอนหลับนะคะ ก็คือการทำ sleep test การทำ sleep test ก็คือเป็นการตรวจวินิจฉัยโรคเพื่อประเมินค่าความผิดปกติระหว่างการนอนหลับค่ะ เช่นโรคหยุดหายใจขณะหลับ การกระตุกของกล้ามเนื้อการต่างๆ แล้วก็ พฤติกรรมที่ผิดปกติระหว่างการนอนหลับค่ะ ซึ่งโรคเหล่านี้ควรมาตรวจโดยแพทย์เฉพาะทางค่ะ แล้วจะส่งตรวจชนิดการทำ sleep test อีกทีนึงค่ะ
อ๋อ นั่นแปลว่าแต่ละคนก็จะตรวจไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้มันมีกี่ชนิดนะครับการตรวจการนอน
การตรวจการนอนหลับของศูนย์นิทรรักษ์ศิริราชเรามีสี่ชนิดนะคะ
สี่ชนิดเลยนะครับ ตอนนี้ที่เราได้ทราบกัน เอ๊ะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับพี่แอนว่าแต่ละชนิดเนี่ยเขาเหมาะกับการตรวจยังไงหรือว่าเป็นวิธีการตรวจยังไงแบบเบื้องต้นแล้วกันครับ
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ การตรวจของศูนย์นิทรรักษ์ศิริราชมี สี่ ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกก็คือการตรวจแบบ Full Night Sleep Study การตรวจอันแรกนี้จะเป็นการวิเคราะห์ระบบการทำงานต่างๆของร่างกายแบบทั้งคืน ส่วนการตรวจแบบ Split Night Sleep Study จะมีการตรวจแบบสองส่วน แบ่งเป็นครึ่งคืนแรกเป็นการวินิจฉัยโรค ครึ่งคืนหลังจากการปรับค่าหาแรงดันของเครื่องอากาศอากาศ ซี แพป สำหรับโรคหยุดหายใจขณะหลับค่ะ แล้วส่วนอันที่สาม การตรวจแบบ ซี แพป titration และ ไบแพป titration เป็นการใส่ใส่เครื่องปรับอากาศ ใส่เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ต้นคืนเพื่อหาค่าที่เหมาะสมกับคนไข้ ส่วนแบบที่สาม การตรวจแบบ เอ็ม เอส แอล ที เป็นการตรวจของการคนไข้ที่นอนหลับผิดปกติมากเกินไป พวกเช่น พวกลมหลับพวกนี้ค่ะ
แต่ละรูปแบบเนี่ยก็จะเหมาะกันแต่ละอ่าโรคหรือว่าบุคคล แล้วแต่เลย
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ที่การวินิจฉัยหรือว่าการเป็นเรียกว่าคำสั่งของแพทย์ที่
ใช่ค่ะ
ส่งมาที่ศูนย์นิทรรักษ์
ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้อ่าถ้าสมมุติว่าผมมาตรวจเนี่ย ก็คือเหมือนเรามานอนหลับเฉยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือมาติดอุปมาเตรียมตัวมานอน แล้วก็คือมาให้เจ้าหน้าที่ติดอุปกรณ์ตรวจการนอนหลับ เจ้าหน้าที่จะดูสัญญาณเองค่ะ
อ๋อ ก็คือง่ายๆเลยครับ แค่เตรียมตัวมาแล้วก็มาติดอุปกรณ์ หลังจากนั้นก็นอน
ใช่ค่ะ
ตื่นเช้ามาก็คือใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ
ถูกต้องค่ะสามารถทำงานได้ปกติเลย
นะครับ โอ้รู้สึกว่าสะดวกมากๆเลยนะครับ แล้วก็ง่ายมากๆด้วย ตอนแรกก็แอบกลัวครับว่าเอ๊ะมันตรวจยากไหมนะครับ เพราะได้ยินคำว่า sleep test ใช่ไหมอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันใช่ไหมครับว่าขั้นตอนในการตรวจเนี่ย การเตรียมตัวหรือการอ่าเตรียมความพร้อมก่อนการตรวจมีอะไรบ้างใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันในอ่าวอร์ดถัดไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ
ค่ะ
อ่าขั้นตอนการตรวจเบื้องต้นนะครับ เป็นอย่างไรและมีกี่ประเภท
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอ๊ะพี่โป่งครับผมทราบแล้วว่าผมต้องมาตรวจการนอนใช่ไหมแต่ผมอยากทราบนิดนึงครับว่าผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับพี่โป่งถ้าเกิดผมจะมาตรวจการนอนที่ศูนย์นิทรรักษ์ของเรา
ค่ะ อันดับแรกนะคะ คือต้องอาบน้ำสระผมให้สะอาด เอ่อ ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่สเปรย์ งดการงีบหลับในเวลากลางวัน งดดื่มชา กาแฟ น้ำอัดลม เครื่องดื่มหรือยาที่กระตุ้นประสาทอย่างน้อย สิบสอง ชั่วโมง งดดื่มแอลกอฮอล์อย่างน้อย สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยารักษาโรคทุกตัวรับประทานได้ตามปกติตามเวลา ยกเว้นยานอนหลับให้ปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วก็รับประทานอาหารเย็นให้เรียบร้อยก่อนขึ้นจะมา ก่อนขึ้นมาตรวจนะคะ เอ่อ ผู้ชายโกนหนวดโกนเคราให้เรียบร้อย ผู้หญิงงดแต่งหน้าทาเล็บ แล้วก็ของใช้ส่วนตัวขอให้เตรียมมาด้วยสำหรับล้างหน้าแปรงฟันตอนเช้านะคะประมาณนี้นะคะ
อ๋อเพราะว่าพอเรานอนตื่นขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เลย
ค่ะ สามารถไปทำงานต่อได้เลยสามารถมาอาบน้ำที่เราได้
ครับ ครับพี่โป่งมีคำแนะนำเพิ่มเติมไหมครับเกี่ยวกับอ่าการตรวจการนอนที่ควรจะทำมีไหมเอ่ย
สิ่งที่ควรทำคือสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่ควร เอ่อ ไม่ควรทำเนี่ยก็คืออยากให้งดปิดเครื่องมือสื่อสารทุกประเภทนะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการตรวจนะคะ
อ๋อ ครับผมเพื่อให้เราได้นอนหลับอย่าง
เป็น
สนิทเลยนะครับ
เพื่อการแปลผลของแพทย์ค่ะ
ครับผมโอ้โฮง่ายๆแค่นี้เองเรียกว่าเตรียมตัวมาเหมือนมานอนอ่าโรงแรมมานอนพักอีกที่หนึ่งนะครับแล้วจากนั้นเราก็จะได้ผลการตรวจการนอน
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้รอนานไหมครับ
รอการตรวจเหรอคะ คิวอยู่ที่ประมาณสักไม่เกินสามเดือนค่ะ
ครับผมทีนี้พอเราได้นัดหมายได้คิวแล้วก็คือมาติดต่อตามขั้นตอนดังกล่าวที่เราได้คุยกันไว้เมื่อสักครู่นี้เอาละครับโอ้ง่ายๆแค่นี้เองนะครับยังไงถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ศูนย์นิทรรักษ์ของเราเลยเบอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า เจ็ดห้าสามหก ต่อ หนึ่งสี่หนึ่งห้า นะคะ ยินดีรับใช้นะคะ
ครับผมถ้าโทรมาก็จะได้ยินเสียงหวานๆจากพี่โป่งของเราเลยนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่โป่ง
สวัสดีค่ะ
เอาละครับรู้กันมาแล้วนะครับว่าการนอนที่มีคุณภาพที่ดีนั้นจะส่งผลต่อชีวิตที่ดีและอีกสิ่งหนึ่งครับอุปกรณ์ตัวช่วยสำคัญสำหรับท่านที่พบกับภาวะ โอ เอส เอ หรือหยุดกั้นนะครับระหว่างอาการหายใจอุดกั้นระหว่างนอนหลับเนี่ยนะครับจะต้องมีเครื่องมือตัวนี้เป็นตัวช่วยนะครับนั่นก็คือเจ้า ซี แพป นั่นเองเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับเจ้า ซี แพป กันครับว่าคือเครื่องมืออะไรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ภูมิ
ครับ สวัสดีครับ ผมภาคภูมิเชื้อชีพนะครับ อยู่ศูนย์นิทรรักษ์นะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตรวจการนอนหลับนะครับ
ครับอ่ะผมได้ยินมาเยอะมากเลยนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดนอนกรนนะต้องใส่ใส่เครื่อง ซี แพป
ครับ
อ่ะมันคือเครื่องอะไรอะครับพี่
เครื่อง ซี แพป ก็คือเครื่องอัดอากาศแรงดันบวกชนิด ต่อเนื่อง
อืม
นะครับ หรือว่า Continuous Positive Airway Pressure นะครับ
ก็คือเขาก็จะปล่อยลม
ใช่ครับ
ยาวๆมาเลย
หน้าที่ของมันก็คือ ผลิต แรงดันอากาศเพื่อ พยุงทางเดินหายใจส่วนต้นที่เกิดการอุดกั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ทางเดินหายใจส่วนต้น เปิดอย่างต่อเนื่องทำให้ภาวะการนอนหลับของคนไข้ หรือว่าการหายใจในขณะนอนหลับของคนไข้เนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติ
อ๋อ เรียกได้ว่าเข้าไปตรงกับจุดเหจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
ครับ ใช่ตรงจุดเกิดเกิดเหตุมากเลยครับ
ครับ
Obstructive Sleep Apnea ก็คือการอุดกั้นทางเดินหายใจนั่นเองอ่าเป็นการรักษาที่ต้นเหตุ
อืม อันนี้นี่ ก็คือเหมือนกับมีการเป่าลมยาวๆใช่ไหมครับ
ไม่ปลายเหตุ
เพื่อที่จะให้เปิดทางเดินหายใจส่วนต้น
ใช่ ใช่ เป็นในส่วนของเรื่องแรงดัน
แรงดัน
แรงดันอากาศ อ่า
แล้วอย่างนี้เราจะทราบได้ยังไงครับว่าเอ๊ะเราต้องใช้แรงดันเท่าไรหรือว่ายังไง
อ่า โอเค ก็จะมีในส่วนของการมาตรวจการนอนหลับเพื่อ หาแรงดัน
ครับ
นะครับ เพื่อ titrate หา pressure ในการที่จะไป setting เครื่อง ซี แพป ใช้นะครับ ถ้าในใน lab เรา หาค่าแรงดันไม่ได้ คุณหมออาจจะให้ทดลองใช้เครื่องที่เป็นเครื่องอัตโนมัติในการ ที่จะไปวัด หาค่าแรงดันที่จะมา setting เครื่องธรรมดาใช้นะครับ
อืม นั่นแปลว่าเครื่อง ซี แพป เนี่ยมีทั้งแบบ manual แล้วก็แบบอัตโนมัติด้วย
ใช่ครับ เครื่อง ซี แพป ก็จะมีชนิดอัตโนมัติ ชนิดอัตโนมัติก็คือเป็นแรงดันที่มันจะไม่คงที่จะเวลา setting มันจะเซตเป็น range กว้างๆเป็นช่วงกว้างๆนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ชนิดที่เป็นแรงดันคงที่หรือ ซี แพป Manual นะครับ Manual ซี แพป นะครับเซตค่าคงที่ แต่ว่าเราจะใช้ Manual ซี แพป ได้ก็คือเราต้องรู้ค่า pressure นั้นที่ใช้ในการรักษา เราเราก็จะมาเซตไว้ที่ค่าที่ใช้ในการรักษาของคนไข้แต่ละคน
ครับผม
ค่าในการรักษาอาจจะไม่เท่ากัน ครับ
อืม ซึ่งก็ต้องผ่านการตรวจ
ใช่
Sleep Test มาแล้ว
ใช่ครับก็คือในการใช้เครื่อง
ใช่ไหมครับ
ซี แพป เนี่ย จะต้องมี แพทย์ ผู้เชี่ยวชาญในด้านการตรวจการนอนหลับ เป็นผู้ดูแลนะครับ อ่า โอเค
ก็เรียกว่าถ้าเกิดเครื่องนะครับ ซี แพป นะครับ อ่า มีผู้ป่วยบางท่านใช้อยู่นะครับ สงสัยหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม คือสามารถติดต่อที่นี่ได้ไหมเอ่ยที่ศูนย์นิทรรักษ์ของเรา
ได้ครับ ติดต่อมาที่ศูนย์นิทรรักษ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์นิทรรักษ์ก็จะมีหน่วยบริการเครื่องอัดอากาศอยู่นะครับ
อ๋อ
อ่า ซี แพป คลินิกนะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาหรือว่า ทำการ ติดต่อเพื่อพบแพทย์ ดาวน์โหลดข้อมูลเพื่อพบแพทย์ได้เลยนะครับ ในในการ รักษาโรคภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยในในส่วนของเรื่องการติดตาม ดูแลผลหลังจากการใช้เครื่องก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ
ครับผมเรียกได้ว่านะครับนอกจากการตรวจที่มีความแม่นยำและเชื่อถือได้แล้วนะครับเราก็ยังมีการให้บริการในการรักษาร่วมด้วยนะครับก็คือการให้บริการยืมและก็โอ้มีหลายการบริการเลยเกี่ยวกับเครื่อง ซี แพป นะครับไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาหรืออื่นๆนะครับก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็เข้ามาติดต่อหรือว่าสอบถามข้อมูลได้เลยที่ศูนย์นิทรรักษ์โรงพยาบาลศิริราชของเรานะครับขอบคุณพี่ภาคภูมิมากๆครับสำหรับวันนี้ข้อมูลสุดยอดไปเลยนะครับขอบคุณครับ
ใช่
โอ้โหแล้วจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ทุกท่านนะครับให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าโอ้โหเป็นจุดที่เราจะทราบครับว่าเรานะเราเนี่ยมีภาวะของภาวะอุดกั้นทางเดินหายใจระหว่างหลับหรือเปล่าหรือมีการง่วงนอนต่อวันเนี่ยบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือจุดของการทำแบบประเมินออนไลน์นั่นเองโหอยู่กับบ้านนะครับเราก็สามารถทราบได้ด้วยนะครับว่าเรานะครับมีภาวะที่น่ากลัวแบบนี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของแบบสอบถามทั้งสองท่านก่อนนะครับท่านแรกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันภัคณัฐ พงษ์เทียมอ่อนนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์นิทรรักษ์ศิริราชค่ะ
ครับและอีกท่านหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ จิตวดีสืบวงศ์ค่ะ เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์นิทรรักษ์ศิริราชค่ะ
ครับสำหรับจุดนี้นะครับทุกท่านโอ้ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยมาทำแบบประเมินกันเดี๋ยวช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าแบบประเมินของเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบประเมินความเสี่ยงภาวะหยุดหายใจ จากการอุดกั้นขณะนอนหลับนะคะ เอ่อ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ย ที่เกิดจากการอุดกั้นจากทางเดินหายใจส่วนต้น เอ่อ จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆขณะหลับ ทำให้เรารู้สึกสะดุ้งตื่นระหว่างคืน นอนหลับไม่สนิท มีอาการกรน อันนี้ก็เป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
ครับผมหลังจากทำแบบสอบถามแล้วเนี่ยแบบทดสอบแล้วเนี่ยเราจะทราบได้ยังไงอะครับว่าอ๋อเนี่ยเรามีภาวะของ โอ เอส เอ อยู่ด้วย
ค่ะ อันนี้ผู้ที่สงสัยว่าตัวเองมีความเสี่ยงโรคหยุดหายใจขณะหลับนะคะ สามารถทำแบบประเมินทางด้านหลังได้นะคะ โดยถ้าตอบใช่มากกว่า สาม คำตอบนะคะ ก็คือมีภาวะที่เสี่ยงจะเป็นโรคนี้ได้นะคะ ก็ควรที่จะได้รับการตรวจการนอนหลับ แล้วก็รับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ
อืมง่ายๆแค่นี้เองนะครับซึ่งไม่ต้องอ่าไปไหนเลยก็ได้อยู่ที่บ้านขอแค่มี คิว อาร์ Code ของเราก็สแกนเข้าไปเท่านั้นนะครับก็เลือกดูว่าเรามีอ่าคำตอบที่ตรงกับข้อไหนนะครับมากที่สุดถูกต้องไหมครับเอาละครับนอกจากการวิเคราะห์เบื้องต้นของ โอ เอส เอ แล้วเรายังมีอีกหนึ่งแบบสอบถามนะครับซึ่งเป็นแบบสอบถามอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามพูดคุยกับ เขาเลยดีกว่านะครับอ่าแบบสอบถามต่อไปครับแบบแบบสอบถามอะไรเอ่ย
ค่ะ ก็คือจะเป็นแบบสอบถามนะคะ ทดสอบความง่วงนะคะสำหรับใครนะคะที่นอนหลับนะคะ แล้วก็ยังง่วงอยู่หรือว่าตื่นมาแล้วไม่สดชื่นนะคะ ก็สามารถประเมินตนเองได้โดยการทำแบบทดสอบนี้นะคะ โดยจะเป็นการ เออจำลองสถานการณ์ต่างๆค่ะว่าสถานการณ์อย่างเช่นอ่านหนังสือดูทีวีหรือว่านั่งนิ่งๆในที่สาธารณะเนี่ยเรามีอาการงีบหลับหรือผล็อยหลับมากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
ก็เมื่อทำแบบทดสอบนี้แล้วนะคะได้คะแนนรวมนะคะมากกว่าสิบคะแนนขึ้นไปแสดงว่ามีความง่วงผิดปกตินะคะก็ควรได้รับการรักษาที่ถูกต้องต่อไปค่ะ
อืม ง่ายมากเลยนะครับกับการทำแบบทดสอบนะครับ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code เท่านั้นนะครับ เราก็จะทราบแล้วว่าเรามีภาวะเสี่ยงต่อโรคของการนอนหลับมากน้อยแค่ไหนนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะขออนุญาตนะครับ ทุกท่านไปทำแบบสอบถามนิดนึงนะครับ เพราะว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยมีภาวะที่เสี่ยงต่อโรคของการนอนมากน้อยแค่ไหน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ กับงานวันนอนหลับโลกของเรานะครับ ซึ่งปีนี้นะครับ เราได้จัดไว้นะครับ วันที่ สามถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โห นอกจากบูธที่มอบความรู้ให้กับเราอย่างจุใจแล้วนะครับ ภายในงานนะครับ ก็ยังมีบูธต่างๆที่เกี่ยวกับตัวอย่างของเครื่อง ซี แพป นะครับ หรือว่าเครื่องช่วยหายใจชนิดแรงดันอัดอากาศอย่างต่อเนื่องนะครับ มาให้รับชมด้วย ถ้าใครสนใจนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ อ่า มาพบกันที่โถง หนึ่งร้อย ปีพระศรีนครินทร์นะครับ สมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่หาง่ายมากนะครับ สามารถสอบถามผู้ที่อยู่ณบริเวณนี้ได้เลย หรือถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะครับ ก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook Live ของเราได้เลยนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม อ่า การไลฟ์สดในวันนี้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ครับกับคำขวัญวันนอนหลับโลกนะครับ หลับตื่นให้เป็นเวลาสุขภาพดีกว่าในอนาคตนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับการนอนหลับที่ดีจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ